Channel นี้เป็น channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
ไม่กดดีกว่า
ยูคิดยังอะไรนะ
ช่องนี้มันไม่ดีไง
ให้พูดเลย
โอเคครับช่องนี้ต้องกดไลค์นะครับ
ไปได้กดติดตามด้วย
กดไลค์และกดติดตามแล้วเอ้ย มันบ้ามากทีวีแตก เอาไปดูคนหล่นก่อน อืมเดี๋ยวมีคนเลงฉันอยู่นะ น่าจะใช่ละ
แกกดติดตามนะวันนี้แกรอด
งานศพใครเหรอนี่อยู่ดูเว็บอูชุดคนตามเราจะดูกันนะงานศพใครบูบูบูอยากรู้งานศพใครอ่ะ บูย้อนกลับด้วยบูอยากรู้บูงานศพใคร งานศพใครบู อย่างนี้ต้องโทรแล้ว บูต้องโทรหามันรู้กูจะมาทุกเรื่องไม่ได้นะ
เอออะโหลอะไรนะ มันฆ่าพวกเรางั้น
อีข้อหาแกฆ่าเพื่อนฉัน
กระทืบไปฟ้าฮีฮีฮีเออเพื่อนแต่เวลาเปิด
กันแล้วมาเจอกันฉันแคส อ้าอันตรายงี้งี้งี้โดนไปแซ่ เอ้ยโอ้โหจะแตงเออ เออ
แน่จริงก็กมาตีแกโดนตีซะตัวกระทืบไปฉันอะเป็นคนเก่งสุดๆแล้ว ฉันในเวลาเปิดร่างของฉันแล้วแหละ แกยังไม่รู้แล้วว่าทางของฉันคืออะไร ตัวไปนี่นี่ตีกาเตะไป เดี๋ยวเวลาไปเจอฝุ่นกันแล้วไอ้หน้าโง่ ฝุ่นตีกันตีกันเลยฝุ่นอะไรโง่ ผู้มือข่าวได้เวลามองขึ้นไปบนฟ้ามันตีกันอยู่หรือเปล่านะ มองขึ้นไปอีตีกันอยู่อี ฟาลาลูโต เวลาแล้วไอ้โง่โดนตีไปซะ แกคงไม่ขยับแล้วสินะ ใช่ไหม แกคงไม่ขยับ เฮ้ยแกขยับได้อยู่แล้วเนี่ยฉันไม่ยอมหรอกนะ แกคงจะเจอปะแตงของฉันบ้างละนี่นี่นี่ปะแตงของฉันเนี่ยเก่งกว่าแกซะอีก เฮ้ยเจ้าของเมืองแคทยอมแพ้ไปกับฉันไม่งั้นฉันจะไม่ไหวแล้ว ด้วย ฮ่าฮ่า โดนปลาลูโตไปรัวๆซะ อืม นี่เออโดนยิงตาย
ไปแล้วว่าทำไมถึงตัวมึงไม่พอบอกข้าได้ทำการฆ่ามันแล้วยังไงล่ะเอออันนี้มันกดติดตามอยู่เดี๋ยวมันก็เลยรอด
ทำตรงนี้